หลายๆคนสอบถามมาครับสำหรับคลิปนี้ครับเป็นผลประโยชน์และก็ความคุ้มค่าครับสำหรับนักธุรกิจที่ต้องการเปิดธุรกิจแบบ mobile นะครับเปิดศูนย์กระจายสินค้า และก็เป็นตัวแทนบริษัทในการแจงคะแนนและก็การคีย์และก็กระจายสินค้าให้กับบริษัทด้วยนะครับ mobile ครับว่ามีเงื่อนไขและสิทธิประโยชน์คุ้มค่าอย่างไรบ้างเริ่มต้นเลยนะสำหรับ mobile นะครับนะฮะใครก็ตามที่เป็น mobile นะจะได้รับโอ้โหสิทธิประโยชน์ข้อนี้ชัดเจนมากเลย รับ all sale ครับสิทธิตรงนี้สำหรับคนที่เป็น mobile ขึ้นไปเท่านั้นนะฮะยอดขายทั่วโลกในแต่ละเดือนเท่าไหร่คิดจาก พี วี นะฮะรับไปเลยครับพี่น้องครับ สองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สุดยอดนะฮะแผนนี้นะฮะแล้วก็ได้ค่าคีย์ในลิขสิทธิ์ค่าคีย์ครับค่าบริการในกล่องละสิบบาทครับแล้วก็ที่สำคัญครับสิทธิ์ในการสร้างรายได้ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อวันฮะเดือนละสามล้านหกแสนบาทครับแบบนี้พอใช้ไหมฮะ นะฮะและก็สินค้ารับขั้นต่ำอยู่ที่เจ็ดสิบสองกล่องนะครับรับผลประโยชน์เงื่อนไขอย่างนั้นเลยแล้วก็วันถัดไปครับเมื่อวันนี้ลงสาม diamond เสร็จปั้งเนี่ยโบนัสค่าแนะนำค่าจับคู่เกิดขึ้นเลยรับโบนัสคืนภายในพรุ่งนี้ไม่เกิน สิบเอ็ดโมงฮะก็คืออยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทฟรีฮะให้ด้วยนะครับแล้วก็สิทธิ์ในการรับศูนย์ธุรกิจครับในชื่อตัวเองทั้งหมดสามร้านค้าหรือสามศูนย์ธุรกิจสาม diamond นั่นเองเพื่อจะรับรายได้วันละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทก็คือวันละ สี่หมื่น นั่นเองนะครับและสุดท้ายครับทุนที่ใช้ในการเปิดง่ายๆครับเปิดศูนย์ธุรกิจแบบ diamond สามศูนย์ธุรกิจครับ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทครับก็จะได้สิทธิประโยชน์ทั้งหมดที่กล่าวมาและก็โบนัส all sale ด้วย สองเปอร์เซ็นต์ นะเริ่มต้นจาก mobile ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมชวโรจน์สวัสดีครับ